ซึ่งบางทีนะคะ เราไปทำงานที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ หรือไปเรียนหนังสือนะคะ ก็จะไม่ทราบว่าตนเองถูกฟ้องคดีนะคะ ซึ่งพอโจทก์ฟ้องคดีมาแล้วนะคะ ก็จะส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องไปที่บ้าน ถ้ามีคนรับ มีคนเซ็นรับโดยชอบเลยนะคะ จำเลยนะคะ ต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีภายใน 15 วัน แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีคนรับไว้โดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ เจ้าพนักงานเดินหมายก็จะปิดหมาย ซึ่งกฎหมายจะขยายระยะเวลาออกไปอีก 15 วัน ดังนั้นนะคะจำเลยจะต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีภายใน 30 วัน แต่หากเลยระยะเวลาต่อสู้คดีแล้วนะคะ เลยกำหนดระยะเวลา 30 วันแล้ว จำเลยไม่มีการสู้คดีหรือไม่ได้ยื่นคำให้การนะคะศาลก็จะรู้แล้วก็ทราบโดยอัตโนมัติเลยว่าจำเลยไม่ประสงค์จะสู้คดีศาลก็จะพิจารณาพิพากษาไปฝ่ายเดียวนะคะ ให้โจทก์ชนะคดี นั่นแหละค่ะ เป็นผลทำให้ท่านแพ้คดี พอศาลท่านนะคะได้ดำเนินกระบวนพิจารณาและพิพากษาไปฝ่ายเดียวแล้วนะคะ เมื่อเห็นว่าคดีมีมูลและไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลก็จะตัดสินไปตามคำฟ้องของโจทก์นะคะ พอศาลมีคำพิพากษาแล้วจำเลยไม่ได้อยู่ในศาลคือจำเลยไม่มาฟังคำพิพากษานะคะ เหตุเพราะจำเลยไม่ทราบว่ามีการพิจารณาพิพากษาคดีของศาล ฝ่ายโจทก์นะคะ ที่เป็นฝ่ายชนะคดีนะคะ ชอบที่จะร้องขอต่อศาลให้ศาลส่งคำบังคับให้แก่จำเลย ก็คือส่งคำพิพากษาให้เราปฏิบัติตามนั่นแหละ ที่ท่านได้รับที่เขียนคำว่าคำบังคับ อะไรบ้างนะคะที่เจ้าหนี้สามารถบังคับคดีได้ ก็บ้านที่ติดจำนองก็บังคับคดีได้ แต่รถที่ติดไฟแนนซ์อยู่นะคะ อันนี้บังคับไม่ได้ ส่วนที่ดินเงินเดือนที่เกิน 20,000 บาทก็สามารถบังคับคดีได้เช่นกันนะคะ ระยะเวลาในการบังคับคดี มีกำหนดระยะเวลา 10 ปี นับแต่วันที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านได้รับคำบังคับจากศาลแล้วนะคะ อย่านิ่งเฉยนะคะ ให้รีบไปปรึกษาทนายความ หรือสามารถปรึกษาทนายจอยได้ที่เพจ Smart for Lawyer ค่ะ